คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล ศูนย์สี่ ถูกอีกแล้ว ตามต่อเลขเสือตกถังพลังเงินดีงวด สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ เลขหน้าสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งห้าสี่ห้าเก้าแปด เลขท้ายสามตัวได้แก่หมายเลข สองสี่ห้า ศูนย์หกสอง เลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข สี่ศูนย์ ครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่มีโชคมีชัยนะครับเราไปดูผลงานของเลขเสือตกถังพลังเงินดีครับ ศูนย์สี่ ถูกอีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาครับ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลขเด่น สอง รอง สี่ มาครับ เลข สี่ ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย สอง ตัวรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็เลขท้าย สอง ตัวครับ โดยเฉพาะชุด ศูนย์สี่ ครับ ชุด สอง ตัวก็วิ่งเข้าไปแบบเต็มๆครับที่ซ้าย สอง ตัวรางวัลที่หนึ่งครับ เราไปตามงวด สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ งวดวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสือตกถังพลังเงินดี ให้เลขเด่น สาม รอง ห้า ชุด สาม ตัวได้แก่ เจ็ด สามสอง เจ็ด สามสี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สามเจ็ด หก ห้าสาม สาม ห้าเจ็ด เก้า ห้าหก หก ห้าหนึ่ง ครับ ชุด สอง ตัวบนล่างได้เลยนะครับ ได้แก่หมายเลข สี่ หนึ่ง ห้า สาม สาม สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก และระวังเบิ้ลหาม เจ็ด สาม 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 ห้า ห้า และ ห้า ห้า ครับ ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับ ที่ผลงานโดดเด่นมาโดยตลอดเลยนะครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ จับไปชนกับสำนักอื่นดูครับ เราก็จะได้เลขเด็ดเลขดังเลขในใจของเราขึ้นมานะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยกันต่อไปครับกับเลขเสือตกถังพลังเงินดีงวด สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ